สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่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  มื้อนี้เอามาลองแคบหมู แคบหมู พี่น้อง คืออยากแหม นั่งอยู่มอมอแม่แม่โอ้ยคันปากเด้อยากกินหยังเด้ วันนี้น้องข้างบ้าน ผู้เก่าละจ้าซื้อมาฝากเจ๊เจ๊ซื้อเมนูแน่หนูได้มาแซ่บแซ่บก็เลยสิมาซิมให้น้องเบิ่งสีก็โอเคเด้พี่น้องกินก็ หอมไหม ลองซิมมึงเนาะ ฟาดเบิดพี่น้องกรอบแห้งแซ่บ แซ่บอีหลีเด้ ผู้ใดสนใจทักมาเด้อจ้า ขายบ่ทัน เฮ็ดตามออเดอร์เท่านั้นสั่งจองเด้อใต้ทั้งใต้เด้อจ้าทั้งใต้คลิปฝากไว้ให้ มีคนมาจอบเบิ้งน้องนั่นละจ้า ไปก่อนนะจ้าคลิปเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ลาไปแล้ว จอยรักทุกคนนะคะจุ๊บ